สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับกับผมน้องนาย วันนี้จะมาเล่น Dead by Daylight มือถือครับ เล่น Survivor โจกันนะตอนแรกก็ปั่นก่อนเลย ปั่นคนเดียวชิวๆนะ ใครมาปั่นด้วยเนี่ย อ๋อ คิมุระ มันกระตุกกระตุกนิดนึงนะ อัดคลิปเนี่ย ตอนเล่นก็น่าบาดเสียวนั่น อัดคลิปเล่นแล้วมันกระตุกกระตุกไม่รู้ทำไม มันก็น่าจะเป็นเรื่องปกติอะโทรศัพท์ไม่แรง แต่ถ้าไม่ได้อ่านนี่ลื่นอยู่นะ นี่ จะเสร็จแล้วพิสูจน์ตนเนี่ยเป็น perk ที่โกงจริงนะ โกงมากๆด้วย ผมว่า โอ้ยังแหลกเลย <laughs> โอเค ไงต่อ เขาไล่อ่ะเพื่อนใช่ปะ โอ้ยนู่นเลยเหรอ ตัวอะไรอ่ะ กูแล้วกูยังแหลกเลย มานี่กันต่อ เรามาจุกจริงวะน่ะ
อะไรก็มันเป็นโอ้ยจังว่า
มีตะเกียงว่ะ มันเข้ามาเยอะหรือเปล่า
โอ้
เดี๋ยวผมไปช่วยเขาก่อน อ้าว กูเดาแม่งใช่เลย เดี๋ยวผมจุกเองไปเลยไปเลย ไปดี กู โอเคเดี๋ยวเราไปเอง โอเคเขาไล่คนที่ชื่อฟีโน่ เอามาแล้วเพื่อน ดูดใครวะน่ะ สงสัยจะเก็บแมงมุมไปด้วย จับแทงปะเนี่ย มาแล้วมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
เลยโง่ไปเลยไอ้เหี้ย
เขาซ้ำคนเดิมอ่ะ แล้วใครเปย์วะเนี่ย เรียกมาหน่อย
เดี๋ยวกูไม่ชุบใหม่เลย เดี๋ยวเราลงกูไม่ชุบ
ขี่นับเราไปปั่นดีกว่านะ ถ้าเป็นสถานการณ์นี้ เจอแล้ว ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้โหมันขึ้นมาเยอะ กูไม่ไปใช้กูลืม ไม่ทันว่ะ คราวนี้เขาเฟส2นะ เดี๋ยวเรายืนซุ่มตรงนี้
โอ้
ตายแล้ว ต้องเจอผมบ้านเล็กแล้วไมเคิลเนี่ย
โอ้ไอ้เหี้ย น่ากลัว
มาหรือเปล่า มาแล้วครับ
เดี๋ยวก็ได้ช็อตเออ
เย็ดเย็ดเย็ดเอาเรื่องเอาเรื่อง
แต่แม่
อู้เชี่ย
ลืมดูไป
เชี่ยแล้วเชี่ยแล้วเชี่ยแล้ว เชี่ยโอ้โห
โลกแพง
ช่วยช่วยช่วยยินจิน เชี่ย มันจับแทงเปล่าวะ ผมว่าไม่น่าใช่หรอมันโดดเร็วมั้ย จับแทงมันโดดช้า
มา
หมดถ้ามันไม่ขั้นสามพอมันต่อได้อยู่นะ เขาจะเอาให้ได้เลยวะเนี่ย โอเคเขาไม่ตามแล้ว เสีย ไปแล้วแทงหลังผม มาฮิวมาฮิวมาฮิว เดี๋ยวเอาฮิวเขาก่อนเลย อุ้มไหม มันมา บอกหลอกไฟมาหนึ่งจังหวะฮะ เชี่ย โอเคขั้นสองแล้ว โอ้โหเดือดแล้วว่ะเดือดเดือดท้ายเกมว่ะ คิวเอ้ยนั่นตายแล้วนะอินจิน โอ้มีหมูมันอย่างอื่นเลย มีผมด้วยครับ ดีมากดีมาก โอ้ตายแล้วอ่ะ เชี่ย เขาดูดเนาะดูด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  ตรงนี้ไปปัดแล้วเครื่องสุดท้ายเนี่ย นี่ไง แม่งตามกูมาด้วย ตรงนี้มีไม้ตรงนี้มีไม้ เชี่ย หัว ไม่ใช่จับแทงแน่นอน น่ากลัวว่ะ คิดให้เวลาคิดให้เวลาคิด โอ้โหล้มแน่ว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยรู้อ่ะ ให้เพื่อนเปิดประตูก่อนโอเคประตูตรงนู้น เปิด
กูแล้วกูตาย
มึงบล็อกให้กูสี่เวน
เลย
โอเคนะออกอย่างปลอดภัย โอเคเอ้ยเย็ดเคให้เข็ม เอาไปซะแล้วว่าจะถอยหลังส่อง ช่องทางนี้เปิดแล้ว เฮียสวัสดีชอบว่าอยู่กันแล้วแชร์แชร์ผมด้วย โจคิด นี่24,000ว่ะแต้มเยอะสุดอุ้ยผมว่าคนนี้เยอะกว่า ไอ้17,000อ่ะเดี๋ยวขอดูก่อน ช่างเถอะครับ